ครับในเพจของผู้ไทยใจและเพจของนะครับเขากำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะ
เฮ้ยหนักขวาไปแล้ว
หนักขวาไปแล้วครับอ่าไปเนี้ย ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับระดับน้ำได้ท่วมสูงมากครับช่วงนี้ ระดับน้ำสูงมาก เป็นมวลน้ำ เป็นมวลน้ำที่มาจากทางเหนือนะครับเป็นมวลน้ำที่มาจากในเขต ตำบลสักดงและเขตเทศบาลที่ได้ลดลงไปเมื่อเช้านี้นะฮะได้ไหลมาสมทบที่ตำบล
ครับสวัสดีแฟนข่าวนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ
นะฮะแล้วก็ ตอนนี้ไป
ครับน้ำท่วมที่อำเภอหล่มสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เรายังเกาะติดสถานการณ์กันอยู่นะครับ
ผู้ชมไปนะครับร่วมกับ
บ้านปากดุกนะครับตำบล
พื้นที่เกษตรได้ร่วมกันแล้วก็
ปากดุก เป็นหมู่บ้านที่ทางผู้นำหมู่บ้านเขาบอกว่ามีบ้านเรือนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหลังคาเรือนนะครับ
ผู้ประสบ
ก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดถูกน้ำท่วมสูงนะครับ
ที่ ครับ
ก็ติดอยู่ในหมู่บ้านนะครับลักษณะเหมือนติดอยู่เกาะนะฮะไม่สามารถออกมาได้
ไปบางส่วน บ้านส่วนได้ ระดับน้ำมากนะฮะต้องใช้ท้องแบน
เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปตรวจสอบแล้วไปดูนะครับเพราะบางคนก็ยังไม่ได้กินข้าวก็เลยได้ประสานกันนะฮะกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าไป
ของเพชรเกษมนะครับเพื่อที่จะนำข้าวนำน้ำดื่มไปมอบให้กับชาวบ้าน
ยังไงฝากแชร์ข่าวสารด้วยนะฮะกับประชาชนที่กำลัง
ที่อยู่ด้านในนะฮะ
รับชมไลฟ์สดของเพจผู้ไทยสงสัยเพชรบูรณ์ในขณะนี้ที่ติดอยู่ในบ้านขอความช่วยเหลือ
ที่เป็นสภาพนะครับ
ยังไงก็
หมูหมู
ขอความช่วยเหลือ ข่าวสาร
พื้นที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นน้ำที่หลากเข้าท่วมทุ่งนะฮะ
ไว้ไม่ได้
เป็นหลากเข้าท่วมทุ่งนานะฮะ
น้ำ น้ำ
คือระดับน้ำค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ถ้าเราดูจากบ้านเรือนของประชาชนก็เกือบ เอ่อ
นะฮะ
ชั้นล่างนะฮะครึ่งหนึ่งนี่คือถูกท่วมไปหมดแล้วนะฮะ
ก็
อันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปในจุดที่บ้านเรือนเขาอาศัยอยู่กันนะฮะ ให้ดูสภาพนะครับเราก็ติดมาหลากหลายพื้นที่นะครับหลายตำบลที่ได้รับผลกระทบนะครับที่หล่มสัก
วันนี้เราไป แล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ตำบลปากดุกนะครับ อย่างตำบลตาลเดี่ยวเมื่อวานนี้ที่ไปตรวจสอบก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ หลายหมู่บ้านนะครับที่ถูกน้ำท่วม
น้ำเหล่านี้มาจาก
ที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับเรากำลังจะนำข้าวกล่องกับ
เทศบาล
น้ำนะครับ ไปมอบให้กับชาวบ้านอยู่ด้านในประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหลังคาเรือน
มา
หลังจากผู้นำชุมชน ให้ข้อมูลว่าชาวบ้านไม่สามารถออกมา
ใช้เรือท้องแบน
หาอะไรกินข้างนอกได้นะครับ
ผู้ประสบภัย
จะต้องนำข้าวนำน้ำใส่เรือนะฮะ
ร่วมกับ
ท้องแบนเพื่อที่จะนำไปส่งให้กับพวกเขา
แรกก่อนนำอาหารมา ร้อย
สถานการณ์น้ำท่วมที่หล่มสักนะครับแม้ว่าน้ำในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองหล่มสักจะแห้งแล้วนะครับแต่ว่าตามตำบลต่างๆโดยรอบนะครับ ก็ยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่น้ำลดลงไม่เท่าไหร่นะฮะ ยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นสภาพณขณะนี้
และน้ำ ล่าสุด
นี่ตำบลปากกุดนะครับปากปากกุดปากดุกนะครับขออภัยตำบลปากดุก
หลายระดับ ของ ตำบล
หลายตำบลนะครับวันนี้ผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามจะเข้าไปดูในพื้นที่นะฮะ
รอบสายไฟพี่ สายไฟตัดไฟยังครับ
ลักษณะการเข้าไปก็อย่างที่
ไม่ไฟอะไร เรื่องประตอน
ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับก็ต้องใช้เรือนะฮะ ล่องไปตาม น้ำนะครับที่ท่วมทุ่งแบบนี้
ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับเราจะพามาดูชมบรรยากาศ ไลฟ์สด สถานการณ์น้ำท่วมที่ตำบลปาก
นี่นะครับ นี่อาจจะต้องค่อยๆลอดไปนะครับเพราะตรงนี้เป็นสายไฟต้องหลบสายไฟก่อนนะครับ
ขอส่งกำลังใจด้วยนะ เป็นภารกิจที่
ครับ
ถือว่า
ตอนนี้ประมาณสองโมงนะครับสองโมงเมื่อกี้นี้ผมได้มีโอกาสได้คุยกับทางผู้ว่านะครับผู้ว่าจังหวัดสมุทรอ่ะขออภัยครับผู้ว่าเพชรบูรณ์นะครับก็บอกว่าถ้าหากฝนไม่ตกลงมาทางตอนเหนือนะฮะวันสองวันวันถึงสองวันนี้สถานการณ์ก็อาจจะคลี่คลายลงนะฮะ
ต้องใช้ความชำนาญและความปลอดภัย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับที่เกี่ยวข้องก็จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูนะครับบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ เพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้อำเภอที่หนักที่สุดนะครับ เหลือแค่อำเภอเดียวก็คืออำเภอหล่มสักนะฮะ อำเภอหล่มเก่าก่อนหน้านี้ก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันแต่ว่าหล่มเก่าเนี่ยเป็นน้ำป่าที่หลากเข้าท่วม นะฮะสถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วนะครับเหลือแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้น จะเหลือเฉพาะพื้นที่อำเภอหล่มสักเท่านั้นนะครับที่ยังน้ำท่วมสูงอยู่นะฮะ ส่วนตัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะฮะเพชรบูรณ์นี่น้ำยังไม่ท่วมนะครับทางผู้ว่าบอกมา ก็อาจจะต้องให้ทางประชาชนที่อยู่สองฝั่งริมน้ำป่าสักนะฮะเตรียมรับมือถ้าหากว่าเกิดฝนตกหรือว่าน้ำที่จะหลากลงไปเข้าสู่ ตัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับของทางจังหวัดนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการลัดเลาะนะครับนั่งเรือเลาะเข้ามาตามลำน้ำที่มันหลากเข้าท่วมทุ่งนาแล้วก็ถนนถนนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่สามารถที่จะเอารถ บรรทุกขนาดใหญ่อะไรเข้าไปได้ต้องใช้เรือเท่านั้นนะครับ ระดับน้ำในพื้นที่ก็บางจุดนะครับตรงนี้อาจจะต่ำหน่อยก็ประมาณก็คงจะมิดหัวนะฮะ ถ้าดูระดับน้ำดูอะไรแล้วนะครับ ก็ต้องใช้เรือเท่านั้นนะครับที่จะสัญจรเข้าไป
ภารกิจลำเลียง
ดูสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับแล้วก็นำข้าวนำน้ำไปให้เขา
อ่า อยู่ภายในบ้าน
ตอนนี้เราจะเข้าไปที่ตำบลปากดุกนะครับ
ภายในบ้าน
ปากดุก
ตำบลปาก
เป็นบ้านปากดุกหมู่ที่หกนะฮะ
ท้องแดนของเรานะฮะ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ได้นำน้ำนำเรือเอ้ยนำน้ำนำอาหารนะครับมาถึง ทางผู้นำชุมชนก็ให้ข้อมูลว่าหลายคนนั้นไม่สามารถที่จะออกไปที่ไหนได้ ก็ติดเกาะนะครับ
น้ำ
บางคนก็ยังอยู่ด้านในบ้านนะฮะ
อย่างต่อเนื่องจากมวลน้ำ
ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านของตัวเอง
ทำนะฮะ
ยังออกไปไหนไม่ได้นะครับ ตอนนี้อาจจะต้องอาศัยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ประสานขอความช่วยเหลือกันต่อไปนะฮะ เพราะบางคนอาจจะอยากออกไปอยู่ด้านนอกหรือว่าขาดเหลือสิ่งไหนบ้างเดี๋ยวก็จะได้ช่วยกันประสานกันนะครับ เป็นเรือของกู้ภัยนะครับด้านหน้าก็ด้านหน้าก็มีอาหารนะฮะเป็นข้าวกล่อง ครับ ตัวนี้เป็นวัดนะฮะข้างๆซ้ายมือ ซ้ายมือหน้าจอนะครับ วัดก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรนะครับ เรานั่งเรือผ่านมามองเข้าไป ด้านในถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่นะครับสำหรับวัดแห่งนี้
คือวัดปากดุกนะฮะ ระดับน้ำสูงเข้าไป
นะครับ
เพราะว่า
เมรุเผาศพนะฮะก็ถูกน้ำท่วม คือเท่าที่ดูระดับน้ำเนี่ยมันเริ่มลดลงนะฮะลดลงแต่ว่าน้ำเนี่ยมันยังท่วมสูงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือพยายามจะต้องจับตาดูนะฮะว่าฝนมันจะตกซ้ำเติมมาอีกหรือเปล่าแต่ว่าในพื้นที่วันนี้ไม่มีฝนตกลงมานะฮะ ที่หล่มสักวันนี้ไม่มีฝน
ระดับ
วัดปากดุกโอเคครับวัดปากดุกนะครับ
ไม่สามารถสัญจรได้อย่างน้ำไม่สามารถสัญจรได้
ท้องฟ้านะฮะแดดออกจ้าเลยนะฮะก็ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกซ้ำลงมาอีกนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักก็จะเพิ่มระดับสูงขึ้น เราได้เห็นสภาพบ้านเรือนของชาวบ้านแล้วนะฮะตอนนี้ นะสองฝั่งเลยนะฮะ
น้ำได้ท่วมตำบลปากดุกแล้วในขณะนี้นะฮะตั้งแต่
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ผมจะไปตรวจสอบดูพื้นที่อำเภออื่นๆนะครับขออภัยครับตำบลอื่นๆ
สูงขึ้นนะฮะเนื่องจาก ระดับน้ำทางต้นน้ำได้ลดลง
เมื่อช่วงเช้าที่ไปสำรวจดูตาลเดี่ยวนะครับตำบลตาลเดี่ยวน้ำเริ่มลดลงแล้วนะฮะ แต่บางจุดก็ยังท่วมสูงอยู่ตามเส้นทาง ยังไม่ถึงขั้นว่าน้ำแห้งเลยทีเดียวนะฮะ คือถ้าฝนไม่ตกน้ำก็แห้งไวนะครับ
ออกออกก่อนดีอย่างนี้นี่เอง
ทางตอนเหนือนะฮะทางตอนเหนือก็ไม่มีฝนตกนะฮะ จากเทือกเขาเพชรบูรณ์ด่านซ้ายเลยหรืออะไรเงี้ยไม่มีฝนตกมันก็เลยทำให้น้ำไม่ไหลลงมาสมทบ ถ้าฝนตกหนักเนี่ยติดต่อกันหลายชั่วโมงหรือว่าติดต่อกันหลายวันก็แน่นอนแหละครับ ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักก็อาจจะเพิ่มระดับสูงขึ้นนะฮะ น้ำที่หลากก็ท่วมในป่าสักนี้นะครับขออภัยครับหล่มสักหล่มสัก ก็จะไหลลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ อยู่ที่อำเภอเดียวนะครับตอนนี้หล่มสักก็ยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่นะฮะส่วนอำเภออื่นนั้นก็ดีขึ้นแล้วนะครับคลี่คลายแล้วนะครับ
กู้ภัยกู้ภัยได้แล่นอยู่ในคลอง
หนักๆอยู่ที่หล่มสักนะครับ
คลองสาขาในหมู่บ้าน
เนี่ยฮะเราจะเห็นชาวบ้านออกมารอรับข้าวรับน้ำกันนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นถนน
พี่เราไปจอดนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
อ่า พูดดังอย่างทุกวันไม่ได้เพราะมีหลายสำนักข่าวมานะเดี๋ยวจะไปพบเขา
ข้างบนน่าจะเป็นถนนนะครับเดี๋ยวลงไปแล้วก็ลากเรือ นำน้ำนำอาหารเข้าไปส่งนะครับ
อาจจะพูดไม่ดัง ขออภัย
นี่เป็นวัดนะครับ
รบกวน ครับผมเบาครับ
ตื้นแล้วตื้นแล้วตื้น
ลงได้ไหมครับ
ภารกิจวันนี้นะครับอยู่ที่ตำบล ภารกิจวันนี้อยู่ที่ตำบลบาง
โอเค เดี๋ยวเราต้องลากเรือไปใกล้ๆกับจุดที่ชาวบ้านนำรถนำ
หนองไผ่บาง
อะไรมาใส่ ของนะครับที่นำมามอบให้
ที่ได้รับผลกระทบ
ด้านในก็จะตื้นหน่อยนะครับ
เป็นน้ำที่
ให้ดู บรรยากาศนะครับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกหน่วยงานนั้นระดมกำลังกันนะครับ ลงพื้นที่มาที่นี่นะฮะ มาช่วยพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ดึงดึงโอ้
พี่หมูพี่หมูถ่ายพี่หมูพี่หมู พี่หมูถ่ายภาพนิ่งไว้ให้หน่อยนะถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งไว้ให้หน่อยนะ
สาธุอนุโมทนาบุญให้นะโยมนะ เอาไปเอาไปข้าวก่อนเอาไปข้าวก่อนไปบ้านเลย อันนี้พอสำนักงานพุทธจังหวัด น้ำอยู่นี่นะครับ น้ำอยู่นี่นะ
ตัวนี้ลงได้แล้วใช่ไหมครับ อุ้ย โอเค อ่ะอันนี้พอจะลงเดินได้นะฮะ เราก็จะเข้าไปสำรวจดูบริเวณตรงนี้นะครับ มีบ้านเรือนของชาวบ้านส่วนใหญ่นะฮะใช้ว่าส่วนใหญ่ตามที่ทางผู้นำเขาบอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบหลังคาเรือนก็ถูกน้ำท่วมได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับ นี่เราจะเห็นว่ารถยนต์นี่ฮะไหมต้องนำเชือกมาผูกไว้เลยนะฮะ พี่พี่เก็บภาพตรงนี้ให้หน่อย อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านในนะครับพี่เอาถุงเอาถุงใส่อันนี้มาไหม เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นคันดินฮะน้ำมันเซาะไปหมดแล้วนะครับ รถเก๋งเห็นไหมฮะ ชาวบ้านก็จะเดินลุยน้ำออกมารับของนะครับบางหลังนี่อยู่ด้านในสุด ฝากถ่ายภาพนี่เก็บบรรยากาศไว้ให้หน่อยนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเรือของปภเรือของมูลนิธิเพชรเกษมนะครับที่อำนวยความสะดวก พาเราลงพื้นที่มาดู สำรวจความเสียหายของประชาชนนะครับในพื้นที่ตำบลปากดุก นะครับบ้านปากดุกหมู่ที่หกนะฮะอันนี้เข้ามาถึงด้านในแล้วก็จะ เอ่อเข้าไปสำรวจดูนะฮะว่ายังมีจุดไหนที่ชาวบ้านต้องการขอความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสภาพนะครับในพื้นที่ พี่หมู พี่หมู เอาถุงสีชมพูมาไหม หมู พี่หมู เอาถุงสีชมพูมาไหม ถุงสีชมพู ลืมลืม ลืม เอาโทรศัพท์กับอันนี้ใส่ให้หน่อย ลืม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 
อืม โทรศัพท์อีกเครื่อง
ใช่ อ่ะ ทำไมมา เดี๋ยวผมเผื่อสัมภาษณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับไม่ได้เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดินนำไป
ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหม
เดินนำไป
อ่ะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวนิดหนึ่งนะฮะตรงนั้นจะเป็นคลองผมไม่แน่ใจว่าเป็นคลองอะไรนะฮะอยู่ใกล้ๆกับวัด แล้วก็อยู่ระหว่างหมู่บ้านนี่นะครับเราก็เดินมาตามเส้นทางถนน เนี่ยต้องเดินลุยน้ำแบบนี้เข้าไปนะฮะ เพราะว่ารถนั้น ไม่สามารถเข้ามาได้จริงๆนะฮะก็ต้องใช้เรือ วันนี้เราก็พยายามที่จะนำน้ำแล้วก็นำอาหารนะครับมามอบให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหลังคาเรือน อาศัยอยู่ใน ที่แห่งนี้ลักษณะเป็นเกาะนะฮะไม่ใช่เป็นเกาะคืออยู่ ถูกน้ำท่วมก็คือเหมือนติดเกาะครับออกไปที่ไหนไม่ได้ ก็ต้องเดินลัดเลาะไปแบบนี้นะครับ ถ้าที่ดูนี้น่าจะมี คนนะฮะที่ยังอยู่ในบ้าน สัดส่วนใหญ่นะที่ไม่ได้ออกมา ตำบลปากดุกครับผม มีคนถามว่าอยู่ที่ไหนนะฮะตำบลปากดุกนะฮะตอนนี้ คือถ้าน้ำยังท่วมแบบนี้อยู่นะฮะก็แน่นอนนะฮะว่า คนที่ยังไม่ได้ออกออกไปอยู่ที่อื่นนะฮะก็ยังอยู่ในบ้านของตัวเองเรื่องของอาหารการกินก็จะลำบากหน่อยนะฮะ นี่ถนนภายในหมู่บ้านนะครับ เมื่อสักครู่นี้พอเรานำอาหารนำน้ำดื่มมาให้ก็จะเห็นว่า มีชาวบ้านนะครับ ก็จะพากันออกมา รับนะครับ บางคนบอกว่า ต้องอยู่ในบ้านนะครับถ้าไม่มีอะไรกิน นะครับมีน้ำนะครับ
ท่วมที่ตำบลปักดุกนะครับอยู่ช่วงนี้อยู่ที่หมู่ที่สี่ อยู่ที่หมู่ที่สี่
ตามท้องถนนนะครับใน บ้านปักดุกนะฮะเต็มไปด้วยมวลน้ำนะครับไหล เต็มพื้นที่หมดเลยนะครับ อันนี้ถนนภายในหมู่บ้านนะครับ มันก็จะตื้นลึกต่างกันไปนะครับเพราะว่าบางจุด ก็เป็นที่ต่ำนะครับบางจุดก็สูงหน่อยนะฮะ ได้กินข้าวยังครับพี่ กินข้าวยังวันนี้ กินแล้วเนาะทำอะไรกินครับ นะฮะชาวบ้านก็อยู่ในบ้านกันแบบ